ต้องไม่ดูถูกเหยียดหยามกัน ว่าเป็นคนชั้นนั้นชั้นนี้นั่นนะ อันนั้นเป็นชื่อเฉยๆ มันเกิดมาจากด้วยกรรมของกันทุกคนนะ ทุกคนทุกสัตว์เกิดจากอำนาจของกรรม นี่รากใหญ่ตรงนี้นะ พระพุทธเจ้าท่านจึงห้ามไม่ให้ประมาทกัน ใครจะเกิดในที่ไหนก็ตาม เป็นสัตว์เป็นบุคคลเทวบุตรเทวดา เกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรมด้วยกัน ท่านไม่ให้ดูถูกกัน พวกเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมก็มาดูถูกพวกสัตว์พวกมนุษย์ไม่ได้นะ เพราะหลักกรรมมันเสมอกันหมด เกิดมาไม่ได้เกิดแต่งตั้งมาตัวเองมาเกิด ถ้าแต่งตั้งตัวเองมาเกิด ใครจะได้ตำหนิตัวเองที่ไหน ก็เราแต่งเองได้นี่ นี่เราแต่งเองไม่ได้เต ตกแต่งเองไม่ได้ อำนาจแห่งกรรมตกแต่ง เกิดมาต้องยอมรับสภาพแห่งกรรมของตน จะร้ายมีดีจนก็ต้องเป็นอำนาจของกรรม เพราะเหตุนั้นจึงไม่ให้ดูถูกกัน เพราะต่างคนต่างสัตว์นี่มาเสวยกรรมตามวาระ วาระ วาระของตน แล้วก็ผ่านพ้นไป เช่นสัตว์นี่ เช่นเราอยู่เนี่ย คนนี้ตายแล้วอาจดีดขึ้นสวรรค์ก็ได้เลย คนนี้ตายแล้วอาจจมในนรกก็ได้ นั่นน่ะ มันไม่แน่นะ อำนาจของกรรมมาถึงวาระนี้จะไปทางไหน มันควรจะลงนรก จะไปอื่นไม่ได้ ต้องลงนรก ควรจะไปสวรรค์ไปอื่นไม่ได้ ไม่ไปที่อื่น เว้นพระอรหันต์